ตอนที่ 11 หลักฐานสำคัญ ผ่านไปนับเดือน นิ้งไม่ได้ไปที่ผับ เพราะเริ่มเบื่อการเที่ยวกลางคืน ส่วนพุฒิยังมาหาเป็นปกติ และจะกลับออกไปตอนตีสองของทุกวัน บางวันนิ้งคิดว่าตัวเองได้กลิ่นน้ำหอมที่ไม่ใช่ของเขาตอนกำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม แล้ววันนี้เขาโทรบอกว่าติดธุระมาหาไม่ได้ ติ๊ง เสียงข้อความแชทดังขึ้น นิ้งเปิดดูเห็นเป็นข้อความจากมาวิน เธอลืมเขาไปแล้ว ช่วงนี้แทบไม่เคยเห็นรถของเขามาจอดที่หอ แถมยังไม่ได้เจอดาวหวันที่ห้องเรียนอีกด้วย มาวินส่งข้อความมาเป็นรูปถ่ายหลายรูป พี่พุฒิ นิ้งมือสั่นเมื่อได้เห็นพุฒิในหลากหลายอิริยาบถที่เธอไม่เคยเห็น มีทั้งรูปมิ้วนั่งตักเขาในผับ มีภาพเขาแตะแขนผู้หญิงคนหนึ่งข้ามถนน เดาว่าคงเป็นแถวที่ทำงาน และที่ทำให้นิ้งร้องไห้น้ำตาแตกก็คือรูปสุดท้าย พุฒิจูงมือเด็กหญิงอายุไม่เกิน10 ขวบในห้างสรรพสินค้า พร้อมกับผู้หญิงสวยสง่าที่ดูอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเขา พุฒิยิ้มแย้ม อ่อนโยน ไม่มีแววตาเจ้าเล่ห์เจ้ากลเหมือนตอนที่อยู่กับเธอ นิ้งนั่งร้องไห้แม้ใจจะไม่อยากเชื่อ แต่ภาพที่มาวินส่งมาทำให้อดคิดไม่ได้ ว่าเธอเป็นอะไรสำหรับพุฒิกันแน่ เด็กเลี้ยง เด็กเสี่ย เมียเก็บ หรือเมียน้อย พี่พุฒิคะ นิ้งตัดสินใจอะไรบางอย่าง หืม นิ้งอยากย้ายไปอยู่กับพี่ค่ะ พุฒิลืมตาผึง แต่ไม่ได้แสดงอาการอะไร เขายังคงนอนกอดเธอไว้ ที่คอนโดพี่ซ่อมห้องน้ำอยู่ รอให้ซ่อมเสร็จแล้วพี่มารับนะ ค่ะ ทำไมอยู่ๆถึงเปลี่ยนใจล่ะ นิ้งอยากดูแลพี่พุฒิบ้างค่ะ ไหวหรือเปล่า แค่เรียนก็น่าจะเหนื่อยแล้ว ไหวค่ะ แล้วห้องน้ำจะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่ นิ้งเก็บของไปบางส่วนก่อนก็ได้ น่าจะอีกเป็นสัปดาห์ เดี๋ยวพี่บอกอีกที นิ้งนอนเถอะ คืนนี้พี่พุฒิค้างกับนิ้งทั้งคืนนะคะ ไว้วันหลังนะ คืนนี้พี่มีธุระ นิ้งนอนน้ำตาคลอเบ้า หลับตาทำเป็นหลับสนิท พุฒิกลับไปหลังจากนั้นครึ่งชั่วโมง พักนี้น้ำหวานขาดเรียนบ่อย มักส่งข้อความฝากให้เธอจดงานให้ นิ้งไม่ได้ติดปัญหาหากจะต้องทำให้เพื่อน เพียงแต่ตอนนี้เธอเหงา รู้สึกเหงามากบอกไม่ถูก แม้มีพุฒิก็ยังไม่หายเหงา นิ้ง มาวินเดินมาหาพร้อมเสียงเรียก หน้าตาบวมช้ำเล็กน้อย หน้าพี่วินไปโดนอะไรมาคะ ไม่มีอะไร พี่มีเรื่องอยากคุยกับนิ้ง ฟังพี่ให้จบก่อน ถ้านิ้งไม่เชื่อพี่ก็ไม่ว่า ก็ได้ค่ะ ผู้ชายคนนั้นมีลูกมีเมียแล้ว มันหลอกนิ้ง มันเลี้ยงเด็กที่ร้าน หลังร้านเลิกมันไปขลุกอยู่ที่นั่นทุกคืน นี่ยังมีคนอื่นอีก ถ้าเดาไม่ผิดก็คงเป็นคนที่ทำงานเดียวกัน พี่ให้คนตามดูถึงถ่ายรูปมาให้นิ้งได้ พี่วินอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ค่ะ พี่พุฒิมาหานิ้งทุกคืน แต่มันก็ไม่เคยค้างใช่ไหม นิ้งรู้เรื่องส่วนตัวอะไรของมันบ้าง คบกันตั้งหลายเดือน เคยรู้หรือเปล่าว่ามันทำงานอะไร นิ้งได้แต่เงียบ มาวินพูดถูก เธอไม่เคยรู้เรื่องของพุฒิสักอย่าง นอกจากเรื่องที่เขาอยู่ข้างบ้านกับมีเพื่อนชื่อแอเรียล ถ้าพรุ่งนี้นิ้งว่างพี่จะพาไปดูที่คอนโดมันว่า นิ้งเคยไปแล้วค่ะ ที่นั่นไม่มีใครนอกจากเขา แล้วแน่ใจได้ยังไงว่าไม่มี อาจมีแต่นิ้งไปตอนที่เขาไม่อยู่พอดี ก็เลยค้างที่นั่นได้ มาวินเจ็บที่ต้องพูดเชือดเฉือนหัวใจตัวเอง แต่เขาอยากให้เธอตาสว่าง พอเถอะค่ะพี่วิน วันนี้นิ้งเรียนเหนื่อยมามากแล้ว ขอตัวนะคะ นิ้งตัดบทเดินหนีไปดื้อๆ พอกลับถึงหอพัก เธอตัดสินใจโทรหาพุฒิ พี่พุฒิจะมากี่โมงคะ ยังไม่แน่ใจ พี่มีประชุมอาจจะเลิกดึก นิ้งเข้านอนได้เลย ถ้าไปเดี๋ยวพี่โทรหาอีกที แค่นี้นะ นิ้งเสียความรู้สึกที่ถูกเขาตัดสายทั้งที่ยังพูดไม่จบ นั่งเหมือนคนโง่งมอยู่แบบนั้นจนค่ำ เธออยากคุยกับใครสักคนจึงกดหาน้ำหวาน หวานอยู่ที่ร้านพี่แอเรียล นิ้งมาสิ จะได้รอเจอพี่พุฒิด้วย พี่พุฒิบอกติดประชุม เขาคงไม่เข้าไปหรอก เอ ก็เห็นมาทุกคืนนะ ยังไงก็ต้องนอนที่นี่ หวานว่าอะไรนะ พี่พุฒิค้างที่ร้านเหรอ ไม่มีอะไรหรอก หวานเข้าใจผิดน่ะ แต่นิ้งมาได้นะ กี่โมงก็ได้ เดี๋ยวหวานรอ ขอคิดดูอีกทีแล้วกัน จ้า หลังวางสาย นิ้งตัดสินใจไปที่คอนโดของพุฒิ เพื่อพิสูจน์ว่าเขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่นหรือไม่ ซ่อมห้องน้ำเป็นแค่ข้ออ้างหรือความจริง แต่พอไปถึงก็ต้องผิดหวัง คอนโดมิเนียมราคาแพง มีระบบรักษาความปลอดภัยเป็นเลิศ เธอขึ้นไปไม่ได้ถ้ายังไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของห้อง นิ้งเตร็ดเตร่อยู่หน้าคอนโดจนกระทั่งรถ BMW เข้ามาจอด ขณะลังเลไม่กล้าไปหา พุฒิลงจากรถพร้อมกับสาวสวยคนหนึ่ง มีเด็กผู้หญิงที่เคยเห็นในรูป ลงมาจากเบาะหลัง ชูมือสองข้าง พุฒิรีบอุ้มด้วยสีหน้าเบิกบาน คนแอบมองจากหลังพุ่มไม้ใจเต้นระทึก ดูพวกเขาขึ้นคอนโดไปพร้อมกัน เกือบ10 นาทีที่ยืนตัวชาไร้ความรู้สึก กลั้นใจกดโทรศัพท์หาเขาแต่ไม่มีคนรับสาย จากนั้นไม่นานกลับมีข้อความเข้า เพิ่งเลิกประชุม คืนนี้คงไม่ได้ไปหาแล้ว ไว้พรุ่งนี้เจอกัน ฝันดีครับ นิ้งทรุดตัวร้องไห้อยู่ตรงนั้นนานนับชั่วโมง สุดท้ายต้องเรียกแท็กซี่กลับหอด้วยความช้ำใจ พรุ่งนี้เมย์กับลูกก็จะกลับแล้ว ขอบคุณพุฒิมากนะที่ดูแลเราสองคนเป็นอย่างดี พูดซะห่างเหินเลย ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณที่พุฒิไม่เกลียดเมย์ เธอรู้ดีว่าทำผิดต่อเขาไปแต่งงานกับคนอื่น 8 ปีมันเป็นอดีตไปแล้ว ดีใจด้วยซ้ำที่เมย์ยังนึกถึงในวันที่มีปัญหา นึกถึงแต่ตอนมีปัญหาใช่ไหม ตอนมีความสุขไม่เคยนึก เมย์ยิ้มเจื่อนรู้สึกผิดจริงๆ เลอะเทอะน่า เอาเป็นว่ากลับไปแล้วก็คุยกับเขาดีๆ ไม่ใช่หอบลูกหนีมาอีก โชคดีแค่ไหนที่เขาไม่คิดว่าพุฒิเป็นชู้แล้วตามมากระทืบ พุฒิก็พูดซะรู้สึกผิดเยอะเลย ลุงพุฒิคะ เด็กหญิงวัย6 ขวบวิ่งจากห้องน้ำเข้ามาหาพุฒิ ว่าไงคะ พรุ่งนี้คุณพ่อจะมารับแล้ว แคทจะได้เจอลุงพุฒิอีกไหมคะ ไว้ขอคุณพ่อมาเที่ยวกรุงเทพสิ เดี๋ยวลุงพุฒิไปรับที่สนามบิน ได้ใช่ไหมคะคุณแม่ ได้สิจ๊ะ เออ ดึกแล้ว พุฒิจะนอนที่นี่ก็ได้นะ เดี๋ยวเมย์ไปนอนกับลูก ให้ยึดห้องมาตั้งหลายคืนเกรงใจจะแย่ เขาต้องลำบากไปนอนที่อื่น เธอเองก็ไม่สบายใจนัก ไม่เป็นไร ห้องแคทเตียงเล็กนิดเดียว พุฒินอนที่ร้านได้ มีห้องว่างตั้งหลายห้อง ปล่อยให้แอเรียลใช้อยู่คนเดียวเดี๋ยวมันจะได้ใจ แค่นี้ไอ้เพื่อนตัวแสบก็แทบจะยึดพื้นที่ทั้งร้านอยู่แล้ว เมย์ไม่ได้เจอแอเรียลเลย ฝากความคิดถึงด้วยนะ ได้สิ ดึกแล้วเรากลับก่อนดีกว่า แคทจะได้เข้านอน ลุงไปนะคะ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปส่ง เดินทางปลอดภัยนะ บายบายค่ะลุงพุฒิ สองแม่ลูกพากันเข้านอน พุฒิออกจากห้องกลับมาที่ผับ เห็นแอเรียลเดินไปมาทั่วร้าน กับน้ำหวานนั่งอยู่เงียบๆในมุมส่วนตัว เขาเข้าไปผสมเหล้าบนโต๊ะ นั่งดื่มผ่อนคลาย มันสั่งให้รอตรงนี้เหรอ พุฒิถามน้ำหวาน ค่ะ ไม่ต้องไปเชื่อมันทุกอย่างก็ได้ แม่งละลิกละลีโคตรได้ใจเห็นแล้วหมั่นไส้ น้ำหวานยิ้มแย่ๆ พี่พุฒิคะ วันนี้นิ้งโทรมาหาหวานเสียงไม่ค่อยดีเลย มีอะไรกันหรือเปล่า ไม่นะ ตอนเย็นคุยกับพี่ก็ปกติดี พี่พุฒิ คือหวานอยากถาม พี่จริงจังกับนิ้งแค่ไหนเหรอคะ คนถูกถามเงยหน้าสบตากับเธอ ทำไมหวานถามพี่แบบนี้ล่ะ มีอะไรงั้นเหรอ หวานสงสารนิ้งค่ะ เพิ่งเจ็บจากพี่วินไม่อยากให้เจ็บซ้ำ ถ้าพี่พุฒิ คุยอะไรกัน เสียงเข้มของแอเรียลทำให้น้ำหวานสะดุ้ง ทำไม พวกกูคุยกันไม่ได้หรือไง มีธุระอะไรสำคัญมากไหมครับคุณพุฒิ เรื่องของกู พุฒิยื่นมือไปกุมมือเล็ก ลูบเบาๆทำเป็นไม่สนใจแอเรียล น้ำหวานตกใจจนมือสั่น จะดึงออกก็ดึงไม่ได้ ถ้าวันไหนหวานเบื่อที่นี่ พี่มีร้านใหม่ๆแนะนำหลายร้านเลย เจ้าของหน้าตาดี ใจดี อบอุ่น ไม่ถ่อยเถื่อนเหมือนเจ้าของร้านนี้ พุฒิทำท่าจะยกมือน้ำหวานขึ้นหอม น้ำหวานแอบหน้าซีดอยู่ในความมืด พัว แอเรียลปัดมือของทั้งคู่ให้หลุดออกจากกันอย่างแรง กลับขึ้นห้อง แอเรียลกัดฟันกรอด หันไปบอกกับน้ำหวาน สายตาดุดันทำให้น้ำหวานถึงกับตัวแข็งสะท้าน ไม่ได้ยินที่พี่สั่งเหรอ เขาบีบแขนจนน้ำหวานรู้สึกเจ็บ พี่แอเรียลหวานเจ็บ ถ้ายังช้าเดี๋ยวจะเจ็บมากกว่านี้ น้ำหวานลนลานรีบวิ่งไปขึ้นบันไดหลังร้าน มึงจะดุอะไรนักหนาวะ พุฒิกระดกแก้วเหล้าเข้าปากยิ้มกริ่ม ของแบบนี้มันต้องปรามเอาไว้ก่อน มึงก็ให้มันน้อยๆหน่อย อย่าคิดว่ากูไม่กล้าต่อยเพื่อน เอาน่า กูก็แค่หยอกเล่น กลับไปหยอกเมียมึงโน่น มัวแต่ทำงาน ป่านนี้โดนหมาย่องไปแดกแล้วมั้ง ไอ้แอเรียล ไอ้ปากหมา มึงอยู่ปิดร้านด้วย กูไปนอนละ เอ้า ไอ้นี่ เพิ่งว่ากูทำแต่งาน กูงานเยอะเพราะคบเพื่อนอย่างมึงนี่แหละ เออน่า เดี๋ยวกูให้พักร้อน แล้วแอเรียลก็เดินโบกมือหายไปทางหลังร้านอีกคน หาเอ้ย ไอ้ฝรั่งวิกลจริต พุฒิส่ายหัวกระดกเหล้าเข้าปากต่อ ตอนที่ 12 บอกเลิก พี่วิน พี่วินคะ นิ้งเปิดประตูแต่เช้าเห็นคนคุ้นเคยนั่งพิงหลังหลับอยู่ที่พื้นหน้าห้อง คนถูกปลุกลืมตาขึ้น จะไปเรียนแล้วเหรอนิ้ง ค่ะ พี่วินมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อคืนพี่เป็นห่วงนิ้งจนนอนไม่หลับเลยมารอตรงนี้ แล้วนี่ร้องไห้ใช่ไหม ตาบวมหมดเลย เปล่าค่ะ นิ้งพยายามหลบตา ถ้าอยู่กับมันแล้วไม่มีความสุข เรากลับมาคบกันเหมือนเดิมนะ เริ่มต้นกันใหม่ ทุกถ้อยคำของมาวินเสียงดังชัดเจน ไม่ค่ะ ทำไมล่ะ ถ้านิ้งกังวลเรื่องดา พี่กับดาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว นิ้งเพิ่งนึกได้ว่าพักหลังแทบไม่เคยเห็นรถของเขามาจอดที่หอ แถมดาหวันยังขาดเรียนบ่อยจนไม่มีสิทธิ์สอบ ไม่เกี่ยวกับดาทั้งหมดหรอกค่ะ เราสองคนเลยจุดที่จะกลับมาคบกันได้อีก นิ้งไม่เหมือนเดิมแล้ว เธอบอกกับมาวินด้วยน้ำเสียงชัดเจนเช่นกัน พี่ไม่สนใจว่านิ้งจะเคยนอนกับมัน พี่ไม่คิดเรื่องพวกนั้น พี่ทำผิดกับนิ้งก่อน แต่นิ้งคิดค่ะ พี่วินอย่าพยายามเลย แต่มันทำนิ้งร้องไห้ โดนหลอกขนาดนี้ยังจะกลับไปเป็นเมียน้อยมันอีกเหรอ กินน้ำใต้ศอกคนอื่นสนุกนักหรือไง มาวินเริ่มเสียงดัง ไม่สนุกหรอกค่ะ นิ้งถึงได้เลิกกับพี่วิน นิ้งถอนหายใจแล้วเดินหนีมาวิน ตอนนี้ไม่พร้อมจะตัดสินใจอะไรทั้งนั้น มาวินเดินตามไม่ลดความพยายาม ไม่เหมือนเดิมก็ได้ แต่พี่ขอดูแลนิ้งเป็นการชดเชยความผิดได้ไหม ไม่ต้อง นิ้งดูแลตัวเองได้ ให้พี่ไปส่งที่ห้องเรียนก็ยังดี นะนิ้ง นิ้งพยักหน้าส่งเดชตัดความรำคาญ ความอดทนต่ำอย่างเขาคงตื่นเช้ามารับเธอได้ไม่กี่วัน ไปส่งที่ห้องสมุดก็แล้วกันค่ะ วันนี้นิ้งมีเรียนสายว่าจะไปอ่านหนังสือหน่อยใกล้สอบแล้ว ครับ มาวินดีใจรีบพาไปส่งและตัดสินใจอยู่อ่านหนังสือเป็นเพื่อนเธอ 3 คืนต่อมา เฮ้ย ทำไมนั่งเป็นหมาหงอยเลยวะ ยุงไข่แล้วมึง แอเรียลโวยเมื่อเห็นเพื่อนเอาแต่นั่งเฉยจนน้ำแข็งในแก้วเหล้าละลาย เขาชงให้ใหม่เป็นรอบที่สองแล้ว นิ้งไม่ยอมให้กูไปหาว่ะ 3 คืนละ สอบมั้ง เดี๋ยวนี้รู้ดีนักนะมึง พุฒมองหน้าแอเรียลคิดไม่ถึงว่าเพื่อนจะรู้ กูไม่ได้อ่อนแบบมึงนี่ เออ แล้วกูจะคอยดู ได้ใจให้มันตลอดรอดฝั่ง อย่าให้กูเห็นว่าหงอวันไหน เฮ้อ ไม่มีทาง มึงรู้จักทาสไหม ทาสรัก ทาสสวาท ไอ้โรคจิต แอเรียลหัวเราะลั่น พุฒกระดกเหล้าเข้าปากจนหมด กูกลับละ เฮ้ย ไรวะ ยังไม่ดึกเลย น้ำหวานไม่มา คืนนี้มึงปิดร้านเองเลย กินแรงกูมาหลายวันแล้ว พุฒออกจากร้าน โทรศัพท์หานิ้ง แต่โทรไม่ติด นิ้งปิดเครื่อง เขาคิดถึงกลิ่นตัวหอมๆจนจะคลั่งอยู่แล้ว จึงขับรถไปจอดที่หน้าหอ เผื่อว่าดึกๆ เธอจะยอมให้ขึ้นไปนอนด้วย ไม่ถึงอึดใจรถของมาวินเข้ามาจอด พุฒเลือดขึ้นหน้าเมื่อเห็นนิ้งลงมา พลัก พุฒิง้างหมัดต่อยมาวินจนล้ม มึงมายุ่งอะไรกับเมียกู พี่พุฒิ ทำไมถึงยอมนั่งรถมัน เขาเปลี่ยนเป้าหมาย อีกทั้งเดินมากระชากแขนนิ้งด้วยความโกรธ พี่วินแค่มาส่งนิ้ง แล้วพี่พุฒิมาที่นี่ทำไมคะ ไม่ให้พี่มาเพราะจะให้มันขึ้นไปส่งถึงเตียงใช่ไหม พุฒิเดือดดาลเพราะคิดว่าถูกนอกใจ พี่พุฒิ นิ้งเสียใจพูดอะไรไม่ออกได้แต่เรียกชื่อเขา หรือไม่จริง ให้มันเอาไปกี่ครั้งแล้ว ถึงได้หน้าชื่นตาบานพามันขึ้นห้อง เพี้ย นิ้งตบหน้าพุฒิสุดแรงจนใบหน้าสั่น ฮือ กลับไป ถ้าจะพูดแบบนี้ก็ไม่ต้องมาอีก เลิกกันไปเลยก็ดี นิ้งก็ไม่ได้อยากเป็นเมียน้อยใครเหมือนกัน นิ้งวิ่งร้องไห้ขึ้นหอพัก พุฒิกำลังอึ้ง พอคิดได้จะตามไปคุยให้รู้เรื่อง กลับถูกมารหัวใจใช้เสียงขัดขวาง เป็นลูกผู้ชายหน่อยสิครับ ทำเป็นเด็กถูกแย่งของเล่นไปได้ อิสารเลว มึงทำอะไรนิ้ง พุฒิเข้ากระชากคอเสื้อของมาวิน จนตัวเขาลอยขึ้นเล็กน้อย ผมว่าคุณกลับไปนอนคิดดีกว่า ว่าทำชั่วอะไรไว้บ้าง เอาเวลาไปดูแลบรรดาผู้หญิงของคุณเถอะ ผมจะดูแลนิ้งเอง มึงพล่ามอะไรฮะ ไอ้กระจอก พัว พุฒิต่อยมาวินล้มคว่ำไปอีกรอบ แล้ววิ่งตามนิ้งขึ้นชั้นบน นิ้ง นิ้งเปิดประตูให้พี่นะ เราต้องคุยกันให้รู้เรื่อง เมียน้อยอะไร นิ้งเมียวมาจากไหน คนในห้องเอาแต่นั่งฟุบหน้าร้องไห้ ใช้มือปิดหู พุฒิทุบประตูเสียงดังขึ้น จนห้องอื่นออกมาต่อว่าจึงต้องเบาลง นิ้ง ออกมาคุยกับพี่ พี่พุฒิกลับไปเถอะ นิ้งจะอ่านหนังสือ นิ้งส่งเสียงผ่านบานประตูออกมา พี่ขอเวลาแป๊บเดียว นิ้งมีสอบตอนเช้า ไม่ว่างคุยเรื่องไร้สาระ ถ้าพี่ไม่กลับ นิ้งจะเรียกรปภ. พุฒิถอนหายใจ ก็ได้ งั้นพรุ่งนี้สอบเสร็จ พี่จะมาหา นิ้งไม่ตอบเดินกลับมานั่งที่ปลายเตียงเอาแต่ร้องไห้ ไม่ได้อ่านหนังสืออย่างที่บอก เพราะร้องจนเหนื่อยหลับไปทั้งน้ำตา ฮัลโหลน้ำหวาน พี่ถามหน่อยสิ พรุ่งนี้สอบเสร็จกี่โมง เที่ยงค่ะพี่พุฒิ ขอบใจมากแค่นี้แหละ พุฒิยอมกลับไปด้วยความหงุดหงิด ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนิ้ง แต่จะให้บังคับเอาคำตอบตอนนี้ ก็กลัวจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ขนาดเขาหลุดโมโหไปนิดเดียวยังถูกบอกเลิก ไม่อยากคิดว่าถ้าต้องเถียงกันจริงๆ จะบานปลายขนาดไหน วันรุ่งขึ้น 17 นาฬิกา โครม เฮ้ย เป็นบ้าอะไรวะ มาถึงก็ทำลายข้าวของ เรื่องของกู แล้วป่านนี้ทำไมยังไม่จัดร้าน วันนี้ปิด ฮะ นี่กูได้ยินผิดหรือเปล่า คนอย่างมึงเนี่ยนะหยุด ไหนว่าถ้าเปิดร้านทุกวัน ก็ได้เห็นอะไรวับๆแวมๆทุกวันไง วันนี้มีฉลองสอบเสร็จ ฉลองยังไงวะ กูไม่เห็นมีของกินสักอย่าง เออน่า ว่าแต่มึงเหอะ ทำไมวันนี้เลิกงานเร็ว กูออกเร็วว่าจะมาหานิ้ง เขาอุตส่าห์โดดประชุมคิดแล้วหงุดหงิด อ้าว แล้วมาทำหาอะไรที่นี่ ติ๊งตอง พุฒิยังไม่ทันตอบ มีเสียงกดกริ่งดังขึ้น เฮ้ยแป๊บนะ ของกูมาส่ง เขามองเพื่อนเดินออกไปรับกล่องใบใหญ่จากขนส่งเอกชน แอเรียลอุ้มมาวางบนโต๊ะ อะไรวะ ไม่บอก กูเอาไว้ฉลองสอบเสร็จของกู แอเรียลทำหน้าระรื่น ระริกระรี ไม่พ้นเรื่องอย่างว่า โรคจิตอย่างมึงก็ซื้ออยู่ไม่กี่อย่างหรอก แอเรียลยักไหล่ ประตูหน้าร้านถูกเปิด สองหนุ่มหันไป เห็นน้ำหวานในชุดนักศึกษากำลังเดินเข้ามา กินอะไรหรือยัง แอเรียลถาม หวานกินข้าวกับนิ้งมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เจอนิ้งเหรอ พี่โทรหาตั้งหลายรอบไม่ติด งั้นป่านนี้คงถึงหอแล้ว พุฒิทำท่าจะออกจากร้าน พี่พุฒิคะ นิ้งไม่ได้กลับหอ น่าจะไปครึ่งทางแล้ว ฮะ ไปไหน หวานเพิ่งไปส่งนิ้งขึ้นรถกลับบ้านก่อนมาที่นี่ พวกพี่มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า นิ้งดูไม่มีความสุขเลย โอ้ กูอยากจะบ้า พุฒิเอามือกุมขมับตัวเอง ตามไปสิวะ อาทิตย์นี้กูลางานไม่ได้ มีประชุมทุกวันทั้งอาทิตย์ วันนี้ก็โดดมาแล้วหมดโควต้า ลาออกเลยมึง เมียสำคัญกว่า เชื่อกู แอเรียลหัวเราะร่วน พุฒิรู้ว่าถูกประชด ใช่สิ กูไม่รวยอย่างมึงนี่ อยากหยุดตอนไหนก็หยุด แอเรียลรีบกระแอมไอกลบเสียงเพื่อนจนน้ำหวานแอบสงสัย ขึ้นไปอาบน้ำ แต่ห้ามเปลี่ยนชุด สายตาเจ้าเล่ห์กวาดขึ้นลงตั้งแต่หัวจรดเท้า น้ำหวานถึงกับต้องกลืนน้ำลาย ไปสิ ชักช้าเดี๋ยวปั๊ด ค่ะค่ะ น้ำหวานรีบไปจากตรงนั้นตามคำสั่ง ฮึ กูละเบื่อไอ้พวกขี้โชว์คุยโวเก่ง จะมีเมียทั้งที มันต้องให้ได้แบบนี้โว้ย จะได้ไม่เสียชาติเสือ เออ กูจะรอดู พุฒิลุกขึ้น ไปไหนวะ แอเรียลถาม กลับไง เชิญมึงสำราญตามสบาย คราวนี้พุฒิกลับออกไปจริงๆ แอเรียลไปหลังเคาน์เตอร์หยิบคัตเตอร์กรีดกล่องพัสดุ โอ้ ซี้ดเลยกู โอ้ย จะเอาให้สว่างยันเช้าเลย